โอ้ย สวัสดีครับ เล่นกับพี่เข้ากล้องครับ น้องพาน้องเล่นหน่อยเร็ว พาน้องเล่นหน่อยลูก น่ะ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 ดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดุกดิกใหญ่เลย ดุกดิกดุกดิก โอ้ยมีความสุขจังเลย น่ะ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  โอ้ยมีความสุขจังเลย พี่ก้องเล่นกับหนูหน่อยดูกระโดดกระโดดใหญ่เลยกระโดดใหญ่เลย เอ้ยหนูแข็งแรงขึ้นเยอะเลยใช่ไหมลูก พี่ก้องเล่นกับหนูหน่อยเล่นกันพี่ก้องเล่นกัน ก้องเล่นกันเร็ว น่ะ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 ดูทำดูทำดูทำ พี่ก้องเหนื่อยแล้วเหรอลูกเล่นเหนื่อยแล้วเหรอคะ ก้อง ข้าวกล้องจ๋าหนูเหนื่อยแล้วเหรอคะลูก ไปเล่นกับน้องเหรอ เอามาทางนี้เอามาทางนี้ลูกเอามา มาทางนี้เร็ว เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว ของเล่นใหม่ <laughs> คือกระดาษนี่เองโอ้ยดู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 ก็แข็งแรง ดูขาเขา อืมอืมอืมเดินไม่ได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> หนูเดินไม่เก่งก็ไม่เป็นไรครับแต่ผมคลานเก่งครับ ผมดิดเก่งครับ <laughs> เมื่อเช้าก็ป้อนข้าวข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องเขาไม่ค่อยกินข้าวเขาฉี่กระปิดกระปอยแม่ก็ให้กินยาปฏิชีวนะไปอะนะคะ แล้วก็ ให้กินข้าวก็ไม่ยอมกินแม่ต้องใช้ระบบป้อนเอา แม่จะใช้อาหาร อาหารเปียก ที่เป็นเหลวๆแล้วก็ใส่มือแม่แม่ก็จะป้อนเขาเหมือนเหมือนที่แม่ป้อนกับ เอ่อสมใจตอนนั้นนะคะแบบนั้น แล้วก็ป้อนน้ำน่าเขาน่าจะกินน้ำน้อยคิดว่านะคะ แม่ก็เลยป้อนน้ำเขาด้วยแล้วก็ป้อนข้าวเขานี่ดูขึ้นดูดีขึ้นเลยนะคะ ดูดีขึ้นเขาฉี่ไม่กระปิดกระปอยเนี่ยมาสองสามวันแล้วนะคะ แล้วก็แม่เกียงก็เขาเขากล้องเคยเป็นป่วยแบบนี้ไงแล้วไปรักษาไปอ่าเอ็กซเรย์ไปอัลตราซาวด์เท่าไหร่ก็ไม่เจอแม่ก็เลยให้กินยาของข้าวสวยตอนนั้นน่ะก็ดีขึ้นหายเลยนะคะนี่มาเป็นใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วแม่ก็เลยมียาตัวนี้อยู่แม่ก็ให้กินยาตัวนี้ไปนะคะแล้วแม่ก็ใช้ดูแลใกล้ชิดเอาป้อนข้าวน้องเอาแม่พูดไปคนนี้เขาก็เล่นไป <laughs> ป้อนข้าวข้าวกล้องเอาอะนะคะป้อน ก็เดี๋ยวจะป้อนน้ำเรื่อยๆนะคะ ดูแลใส่ใจแล้วก็พวกเขาก็จะปลอดภัยเนาะแม่เกียงก็พยายามดูลูกให้ให้มากที่สุดนะคะ คือถ้าคนไหนผิดสังเกตแม่เกียงก็จะรีบแก้ไขทันทีเลยดูแลรักษากันทันทีเลยนะคะ เดี๋ยวจะต้องป้อนน้ำเรื่อยๆนะคะแม่ก็เลยเอาข้าวกล้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆแม่จะได้ดูแลใกล้ข้าวกล้องให้มากขึ้นนะคะ ไม่ร้องงอแงแล้วตอนที่เขาเป็นเขาร้องงอแงนะคะข้าวกล้องน่าสงสารมากๆเขา จนเข้ามาฉี่ให้แม่เห็นว่าเขาฉี่ไม่ออกนะแม่อะไรอย่างเงี้ยแม่ถึงได้รู้ว่าน้องฉี่ไม่ออกนี่แม่ก็เลยให้รีบให้กินยาเลยพอกินยาแล้วก็ดีขึ้นนะคะแต่ไม่ค่อยจะกินข้าวแม่ก็เลยป้อนข้าวป้อนข้าวแล้วกินเยอะเลยเดี๋ยวจะป้อนอีกนะคะแล้วก็ป้อนน้ำบ่อยๆนะคะ มาดูเด็กน้อยกันดีกว่าเล่นสนุกสนานอยู่คนเดียวแม่พูดไปเด็กน้อยก็เล่นไป <laughs> แม่พูดไปเด็กน้อยก็เล่นไปสนุกจังเลยสนุกจริงๆเลยเนี่ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยกล้องหิวน้ำยังลูกหิวน้ำยัง อันนี้คือน้ำนะคะน้ำที่แม่ป้อนลูกนะอันนี้จะเป็นของข้าวใหม่ อันนี้จะเป็นของ ข้าวเม่าอันนี้จะเป็นของข้าวสวย อันนี้จะเป็นของข้าวกล้องนะคะแม่จะแบ่งเป็นของใครของมันแล้วก็แม่ก็จะป้อนลูกนะคะ ป้อนน้ำลูกก็ข้าวสวยก็ต้องป้อนน้ำข้าวใหม่ก็ต้องป้อนน้ำ ข้าวเม่าก็ต้องป้อนน้ำข้าวกล้องก็ต้องป้อนน้ำ ดูแลใส่ใจกันเนาะ เพื่อความปลอดภัยของลูก เพราะว่าถ้าไป โรงพยาบาล หมอก็เอ็กซเรย์ก็อะไรก็น่าจะไม่เจออยู่เหมือนเดิมแม่คิดว่านะคะถ้าแต่ถ้าไม่ดีขึ้นแม่จะพาไปหาหมอนะคะแต่ตอนนี้น้องดีขึ้นแล้วนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยพี่คีมาลูกบอลมาหนุ่มลูกบอล ลูกบอลมาด้วยลูกบอลมาด้วย ออกมาใกล้ๆน้องสิลูก เอ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวเราทับที่เข้ากล้องลูกบอลนั่นไงลูกบอลนั้นด้วย อุ้ยดุกดิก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 มีความสุขจังเลย มีความสุขจังเลย ดูสิเนี่ย มีความสุขมากๆเลย กินข้าวเพิ่งเสร็จป้อนน้ำเพิ่งเสร็จรอเสียงมาค่ะรอให้เสียงน้องมาแม่จะ ถึงจะรู้ว่าน้องเนี่ยคือโอเคสุดๆเลยแหละถ้างั้น <laughs> แต่รอเสียงอย่างเดียวอู้ยดูดูแรงเยอะเลยนะคะ ตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะ ใหม่ๆของเรา เด็กน้อยปวดฉี่ละไปละเข้ากระบะซ้ายละ จะปวดฉี่แล้วมั้ง อืมไปแล้วเข้ากระบะซ้ายเข้ามาเล่นใหม่ <laughs> ขอบคุณนะคะผมฉี่ก่อนนะคะ สวัสดีครับ เก่งมากๆ